ตอนพักเที่ยงนะ ก็มาดูหน้าตากัน อันนี้ไข่เจียวสองฟอง หน้าตาน่ากินนะนี่มีไข่ตัวใหญ่ด้วย ใส่เครื่องสาม สามสิบบาท ใส่เครื่องใส่เครื่องได้กี่อย่างคะ
ใส่ได้ทุกอย่าง
อ๋อใส่ได้ทุกอย่าง สามสิบบาทใส่ได้ทุกอย่างเลยนะ ก็อีกร้านก็จะเป็น ทุเรียนพันธุ์อะไรทำไมลูกเล็กจัง ที่ขายน้ำอะไร นี่ก็เป็นสถานีหม่าล่าซาเล้ง หม่าล่าอ๋อนี่ก็ ก็ขายหม่าล่าด้วยใช่ไหมคะ
อะไรคะ
ขายหม่าล่าด้วยเหรอ เห็นเขียนอ๋อคนละร้าน
ค่ะหมาล่าพี่จิ๊บเขาไม่ได้มาขายพักหนึ่งแล้วค่ะเที่ยวซอสอะไรพริกมะเขือเทศ
อ๋อ อ๋อ อ๋ออืมซอสพริกค่ะ มีซอสพริกค่ะขอบคุณค่ะ อันนี้เราก็ได้ไข่เจียวมาแล้วนะ นี่ หน้าตาน่ากินไหม น่ากินเหมือนเดิมนะ เที่ยงนี้มีอาหารกินละ